คนลายมือกากบาท อย่าเลื่อนผ่าน ดวงคุณกำลังเปิดแรงมาก ฟังให้จบ เพราะสิ่งที่กำลังจะเกิดกับคุณหลังจากนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือจังหวะดวงเปิดที่คนบางคนรอทั้งชีวิตก็ไม่เจอ และคนที่มีกากบาทบนฝ่ามือ จะรู้สึกได้เองอยู่แล้วว่า ช่วงนี้แปลก แปลกแบบอธิบายไม่ถูก เหมือนชีวิตมันเริ่มขยับ ทั้งที่ยังไม่ชัด แต่หัวใจคุณรู้ว่ามันกำลังมา นี่แหละคือสิ่งที่ฉันเรียกว่า พลังดวงเปิดของคนลายมือกากบาท คนทั่วไปคิดว่า ลายมือเป็นแค่เส้น แต่คนที่เคยศึกษาจริงๆ จะรู้ว่า บางสัญลักษณ์ไม่ใช่แค่บอกอนาคต แต่มันคือรหัส รหัสที่บอกว่า คนคนนี้เกิดมาเพื่ออะไร ต้องเจออะไร และจะพลิกเมื่อไหร่ กากบาทบนฝ่ามือ เขาเรียกกันว่า เครื่องหมายของคนมีบุญเก่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง มีวาสนาใหญ่ แต่ต้องผ่านบททดสอบหนักก่อน เพราะคนลายมือกากบาทไม่ได้เกิดมาสบาย ไม่ได้เกิดมารวยทันที ไม่ได้เกิดมาได้ของง่ายๆ คุณต้องสู้เหมือนโดนฝึก คุณต้องเจ็บเหมือนโดนขลัดเกลา คุณต้องพังเพื่อให้พลังบางอย่างตื่นขึ้น นี่แหละทำไมชีวิตคุณถึงไม่เหมือนใคร คุณลองย้อนคิดดูสิ ตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้ คุณเคยผ่านอะไรหนักๆไหม เคยโดนดูถูก เคยโดนเหยียบ เคยโดนหักหลัง เคยพยายามแทบตาย แต่ไม่มีใครเห็นค่า เคยล้มแล้วต้องลุกเอง เคยร้องไห้เงียบๆ เพราะไม่มีใครเข้าใจ ถ้าคุณเคย ฉันอยากให้คุณฟังตรงนี้ให้ชัดๆ ทั้งหมดที่คุณผ่านมา มันไม่ได้ทำร้ายคุณเฉยๆ แต่มันกำลังทำให้คุณเป็นคนที่แกร่งพอ ที่จะรับโชคก้อนใหญ่ เพราะโชคใหญ่ไม่ลงกับคนใจไม่ถึง โชคใหญ่ไม่ลงกับคนที่รับไม่ไหว แต่โชคใหญ่จะลงกับคนที่ผ่านบททดสอบแล้ว และคนนั้นคือ คุณ ช่วงนี้ดวงคุณกำลังเปิดแรง ฉันไม่ได้พูดลอยๆ เพราะคนลายมือกากบาท เวลาจะเปิดดวง มันจะมีสัญญาณชัดมาก เหมือนจักรวาลเริ่มส่งข้อความมาหาคุณ ผ่านเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เริ่มจาก คุณจะรู้สึกว่าชีวิตเดิมมันไม่ใช่อีกแล้ว คุณจะเริ่มเบื่อความจน เบื่อความจำเจ เบื่อการทำอะไรที่ไม่ใช่ตัวเอง เบื่อการถูกกด เบื่อการเป็นคนที่ต้องทน แล้วอยู่ดีๆ คุณจะกล้าพูดคำว่า พอแล้ว นี่คือสัญญาณที่หนึ่ง คนลายมือกากบาทจะไม่ยอมอยู่ในที่เดิมเมื่อดวงเริ่มเปิด สัญญาณที่สอง คุณจะเริ่มเห็นธาตุแท้คนชัดขึ้น คนที่เคยไว้ใจ อยู่ดีๆ คุณจะมองออก คนที่เคยคิดว่าดี อยู่ดีๆ คุณจะรู้สึกแปลก คุณจะเริ่มรู้ว่า ใครจริง ใครปลอม ใครหวังดี ใครหวังผล แล้วจะมีคนบางคนหลุดออกจากชีวิตคุณแบบไม่ต้องไล่ แบบไม่ต้องขอร้อง เขาจะหลุดไปเอง อย่าเสียใจ เพราะนี่คือการล้างทาง ก่อนที่เงิน งาน โชคจะมา คนที่ไม่ใช่ต้องออกไปก่อนเสมอ สัญญาณที่สามคุณจะเริ่มมีลางสังหรณ์ เหมือนอยู่ดีๆก็รู้ อยู่ดีๆก็เดาถูก อยู่ดีๆก็ไม่อยากไปที่บางที่ อยู่ดีๆก็ไม่อยากคุยกับบางคน อยู่ดีๆก็รู้สึกว่าต้องทำอันนั้น ต้องเริ่มอันนี้ คนลายมือกากบาทมีประสาทสัมผัสที่ไว เพราะคุณมีพลังบุญเก่าคุ้มครอง คุณถึงรอดมาได้หลายครั้ง ทั้งที่มันควรพังไปแล้ว ถ้าคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ เกือบเกิดเรื่องแต่รอดเฉย เกือบเสียแต่ดันมีคนช่วย เกือบหมดแต่มีเงินเข้ามาทัน หรือเกือบแย่แต่เรื่องกลับดีเฉย ฟังนะ นั่นไม่ใช่ฟลุก นั่นคือดวงคุณถูกกันไว้ เพราะคุณยังมีภารกิจ และคุณยังต้องไปไกลกว่านี้ และในช่วงดวงเปิดแรงแบบนี้ ฟ้าจะเริ่มคืนสิ่งสำคัญให้คุณ หนึ่ง คืนศักดิ์ศรี คุณจะไม่ยอมให้ใครดูถูกง่ายๆอีก คุณจะไม่ยอมให้ใครใช้คุณฟรี คุณจะเริ่มกล้าปฏิเสธ กล้าพูดความจริง กล้าตัด สอง คืนพลัง คนลายมือกากบาทจะมีแรงลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้ง ทั้งที่เมื่อวานคุณหมดแรงมาก แต่วันนี้คุณกลับลุกขึ้นมาได้ สาม คืนโอกาส จะมีช่องทางบางอย่างโผล่มา มันอาจเป็นช่องทางทำเงิน ช่องทางทำงาน ช่องทางเริ่มต้น หรือโอกาสที่คุณไม่เคยได้จับมาก่อน และนี่คือจุดสำคัญ โอกาสนั้นจะมาแบบเร็ว เร็วแบบคุณไม่ทันคิดมาก เร็วแบบคุณต้องตัดสินใจภายในเวลาไม่นาน แล้วคนส่วนใหญ่พลาด เพราะเขากลัว กลัวไม่ไหว กลัวพลาด กลัวเสียหน้า กลัวคนพูด แต่คนลายมือกากบาท ถ้าอยากให้ดวงเปิดต่อ คุณต้องกล้าในจังหวะนั้น จำไว้เลย ดวงเปิดแรงเท่ากับโอกาสมาเร็ว ถ้าคุณลังเล ดวงจะปิดชั่วคราว แล้วคุณจะต้องรออีก ฉันไม่ได้ขู่ นี่คือความจริงของจังหวะดวง เพราะงั้นฉันจะให้คุณจำประโยคนี้ ถ้ามีสิ่งใหม่เข้ามาในช่วงนี้ ให้ถามตัวเองแค่คำเดียว ฉันกลัวหรือฉันยังไม่พร้อมรับความสำเร็จ ถ้าคำตอบคือกลัว ให้ทำแม้กลัว เพราะนั่นคือประตูชีวิตใหม่ และฉันจะบอกคุณอีกอย่างที่สำคัญสุดๆ ของคนลายมือกากบาท คุณเป็นคนที่พูดแล้วเกิด คำพูดของคุณแรงมาก จิตคุณแรงมาก ความคิดคุณมีผลต่อดวงมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้ฉันอยากให้คุณพูดกับตัวเองหนึ่งประโยค พูดในใจช้าๆ ฉันพร้อมรับความรวยแล้ว พูดสามครั้ง พร้อมมองฝ่ามือตัวเอง แค่นี้ถือว่าเริ่มแล้ว แล้วหลังจากนี้คุณต้องทำอีกอย่างหนึ่ง เพื่อรักษาดวงเปิด คนลายมือกากบาท เวลาจะปังต้องเงียบก่อน อย่าเล่าทุกอย่างให้คนอื่นฟัง อย่าประกาศ อย่าอวด อย่าเพิ่งพูดเยอะ ให้ทำเงียบๆ แล้วสำเร็จทีเดียว เพราะช่วงดวงเปิดแรง จะมีคนอิจฉา มีคนขัด มีคนพยายามดูดพลัง คุณไม่ต้องสู้กับใคร แค่ปกป้องพลังตัวเองก็พอ ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกเพลีย เจ็บหัว ง่วง หมดแรง หรือรู้สึกหนักๆ บางคนถึงขั้นฝันเยอะ นั่นคืออาการของดวงกำลังย้ายคลื่น เหมือนชีวิตกำลังเปลี่ยนระดับ มันต้องมีช่วงปรับตัว อย่าตกใจ นอนให้พอ ดื่มน้ำเยอะๆ ไหว้พระสั้นๆ แล้วบอกตัวเองว่า ฉันกำลังจะดีขึ้น ฉันกำลังจะรวยขึ้น ฉันกำลังจะหลุดพ้น พลังจะกลับมาเร็วมาก และท้ายที่สุด ฉันอยากให้คุณรู้ไว้เลยว่า ถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้ คุณเกิดมาเพื่อชนะ แต่ชนะในแบบของตัวเอง ชนะจากสิ่งที่คุณสร้าง ชนะจากสิ่งที่คุณผ่าน ชนะจากสิ่งที่คุณอดทน และเร็วๆนี้ คุณจะได้รางวัลของชีวิต เงิน งาน โชค จะเริ่มขยับแบบเห็นได้ชัด คนรอบข้างจะเริ่มมองคุณใหม่ บางคนจะกลับมาขอโทษ บางคนจะกลับมาขอคืนดี บางคนจะกลับมาร่วมทาง แต่ตอนนั้นคุณจะไม่ต้องง้อใครแล้ว ก่อนจบ ถ้าคุณเป็นคนลายมือกากบาทจริง ฉันอยากให้คุณพิมพ์คำว่า เปิดดวง หรือรับ ใต้คลิปนี้ เพื่อยืนยันกับตัวเองว่า คุณจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีก และกดติดตามไว้ เพราะคลิปหน้าฉันจะบอกแบบละเอียดว่า กากบาทอยู่ตำแหน่งไหน ให้โชคทางไหน และใครคือคนที่ฟ้าจะส่งมา เพื่อพาคุณขึ้นแบบก้าวกระโดด จำไว้ คนลายมือกากบาทอย่าเลื่อน ดวงคุณกำลังเปิดแรงมาก และครั้งนี้มันจะเปิดให้คุณไปไกล ไกลจนชีวิตเก่าของคุณแทบจำตัวเองไม่ได้เลย และถ้าคุณยังไม่ละสายตาไป ขอให้คุณหยุดหายใจลึกๆสักครั้ง แล้ววางมือของคุณลงบนหัวใจ เพราะช่วงต่อจากนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่มันคือความจริงที่คนมีกากบาทเกือบทุกคนต้องเคยเจอ ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คนมีกากบาทมักรู้สึกตั้งแต่เด็กว่า ตัวเองไม่เหมือนคนอื่น ไม่ใช่เก่งกว่า ไม่ใช่เหนือกว่า แต่เหมือนใจลึกกว่า คิดไกลกว่า และเจ็บง่ายกว่า คุณอาจเคยถูกบอกว่า คิดมากไป ซีเรียสไป หรืออ่อนไหวเกินไป แต่ไม่มีใครรู้ว่า ความอ่อนไหวของคุณ คือพลังในการมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น ในตำราลับบางเล่ม กล่าวถึงคนมีกากบาทว่า เป็นผู้เฝ้าประตูชะตา คือคนที่ต้องผ่านความมืดเพื่อรู้จักแสง ต้องผ่านความพังเพื่อเข้าใจการสร้างใหม่ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณถึงล้มซ้ำแล้วซ้ำเล่าในเรื่องเดิมๆ ทั้งที่คุณพยายามและตั้งใจมากกว่าหลายคน แต่ทุกครั้งที่คุณล้ม คุณไม่ได้ล้มลงไปเฉยๆ คุณล้มเพื่อเรียนรู้ คุณล้มเพื่อปลดบางอย่าง และคุณล้มเพื่อไม่ต้องล้มแบบเดิมอีก หลายคนมีกากบาทจะมีช่วงหนึ่งในชีวิตที่หมดศรัทธา ไม่ใช่แค่ในคน แต่ในตัวเองด้วย คุณอาจเคยถามฟ้าว่าทำไมต้องเป็นฉัน ทำไมต้องยากขนาดนี้ ทำไมชีวิตไม่ให้โอกาสเหมือนคนอื่นบ้าง แต่ฟ้าไม่เคยตอบ เพราะคำตอบไม่ได้อยู่ข้างบน แต่อยู่ในตัวคุณ เมื่อถึงวันที่คุณไม่ขออะไรจากใคร ไม่โทษใคร ไม่ฝากความหวังไว้กับโชค และเริ่มยืนด้วยขาของตัวเอง แม้จะยังเจ็บ แม้จะยังกลัว นั่นแหละ คือวันที่กากบาทเริ่มทำงานจริง คนที่ผ่านจุดนี้ได้จะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง คุณจะไม่ดิ้น ไม่อ้อน ไม่วิ่งไล่ใคร แต่คุณจะเลือก เลือกงาน เลือกคน เลือกเส้นทาง และเลือกที่จะไม่ลดคุณค่าของหัวใจตัวเองอีก ในช่วงนี้เอง โอกาสแปลกๆจะเริ่มเข้ามา บางอย่างที่คุณไม่เคยคิดว่าได้กลับได้ บางคนที่คุณไม่เคยคิดว่าจะช่วย กลับยื่นมือมา บางทางที่คุณไม่เคยเห็น กลับเปิดขึ้นตรงหน้า ทั้งหมดนี้ไม่ใช่ปาฏิหาริย์แต่คือผลรวมของความอดทนที่คุณสะสมมาโดยไม่รู้ตัว กากบาทไม่ได้ให้คุณโชคดีเร็ว แต่มันให้คุณโชคดีลึก ลึกพอที่จะไม่หลง ลึกพอที่จะไม่เสียตัว ลึกพอที่จะรักษาความสำเร็จไว้ได้ คนที่รวยเร็วมักหมดเร็ว แต่คนมีกากบาทจะค่อยๆสร้างและยืนยาว หลายคนสังเกตว่า หลังจากดวงเริ่มเปิด ชีวิตจะไม่วุ่นวายเหมือนเดิม คุณจะมีเงินมากขึ้น แต่ใช้จ่ายน้อยลง คุณจะมีคนเข้ามามากขึ้น แต่เลือกคบจริงๆน้อยลง คุณจะมีพลังมากขึ้น แต่ไม่อวด นี่คือสัญญาณของคนที่ผ่านการทดสอบแล้ว และสิ่งหนึ่งที่แทบทุกคนมีกากบาทจะพบเหมือนกัน คือ คุณจะกลายเป็นที่พึ่งของคนอื่น โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ คนจะมาปรึกษา มาขอคำแนะนำ มาขอพลัง ทั้งที่คุณไม่ได้พูดอะไรหวือหวา แค่คุณอยู่ เขาก็รู้สึกปลอดภัย เพราะพลังของคนที่เคยเจ็บ แต่ไม่แตกสลาย มันสื่อออกมาเองโดยไม่ต้องอธิบาย ถ้าวันนี้คุณยังไม่เห็นความสำเร็จ อย่าเพิ่งน้อยใจ บางทีคุณยังอยู่ในช่วงที่ฟ้ากำลังหล่อไม่ใช่ให้ เพชรไม่ได้เกิดจากแรงกดครั้งเดียว แต่เกิดจากแรงกดซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนโครงสร้างเปลี่ยน คุณก็เช่นกัน กากบาทไม่ใช่สัญญาณว่าคุณเหนือใคร แต่เป็นสัญญาณว่า คุณจะไม่สามารถใช้ชีวิตแบบผิวเผินได้ คุณต้องลึก ต้องจริง และต้องซื่อสัตย์กับหัวใจ ถ้าคุณทำได้ ฟ้าจะไม่ให้แค่เงิน แต่จะให้ความมั่นคง ไม่ให้แค่ชื่อเสียง แต่ให้ความเคารพ ไม่ให้ความสำเร็จ แต่ให้ความสงบ และในวันที่คุณหันกลับไปมอง วันที่เคยร้องไห้คนเดียว วันที่เคยหมดแรง วันที่เคยคิดจะยอมแพ้ คุณจะไม่โกรธมันอีก แต่จะขอบคุณมันอย่างสุดหัวใจ เพราะถ้าไม่มีวันเหล่านั้น ก็จะไม่มีคุณในวันนี้ กากบาทนี้ไม่ได้เปลี่ยนชีวิตด้วยโชค แต่มันเปลี่ยนชีวิตด้วยความแข็งแกร่งที่ถูกสร้างขึ้นจากข้างใน และถ้าคุณยังเดินอยู่ ยังหายใจอยู่ ยังไม่ยอมทิ้งตัวเอง ขอให้เชื่อเถิดว่า ชะตาของคุณยังมีบทใหญ่ที่ยังไม่ถูกเปิดอ่าน อย่ารีบ อย่ากลัว และอย่าสงสัยคุณค่าในตัวเอง เพราะคนที่ถูกเลือกมักไม่รู้ตัว จนวันที่เขามองย้อนกลับไป แล้วพบว่าตัวเองเดินมาไกลกว่าที่เคยฝันไว้มาก กากบาทนี้ยังไม่หยุดทำงาน และตราบใดที่คุณยังซื่อสัตย์กับเส้นทางของตัวเอง มันจะพาคุณไปถึงปลายทางที่คุณสมควรได้รับอย่างแน่นอน
และหลังจากนี้ ฉันอยากให้คุณตั้งใจฟังให้ดี เพราะสิ่งที่ฉันจะพูดต่อไป คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ และไม่เคยมีใครบอกคุณตรงๆ คนลายมือกากบาทไม่ใช่คนที่ต้องไปขอความรวยจากใคร ไม่ใช่คนที่ต้องวิ่งไล่โชคจนเหนื่อย แต่เป็นคนที่ต้องปลดล็อกตัวเองก่อน เพราะความจริงคือ ความรวยของคุณมีอยู่แล้ว แต่มันถูกล็อกไว้ ด้วยบททดสอบ ด้วยความกลัว ด้วยคำพูดของคนอื่น และด้วยความคิดที่คุณเคยเชื่อมาตลอดว่า ฉันคงไปไม่ถึงหรอก ฉันคงไม่ใช่คนโชคดี คนอย่างฉันมันก็ได้แค่นี้ ฟังนะคำพวกนี้แหละ ที่ทำให้ดวงคุณช้า ไม่ใช่เพราะฟ้าไม่ให้ แต่เพราะคุณยังไม่ยอมรับวาสนาของตัวเองเต็มที่ คนลายมือกากบาท มีจุดหนึ่งที่เหมือนกันแทบทุกคน คือคุณเป็นคนที่ใจดีเกินไป ใจดีจนโดนเอาเปรียบ ใจดีจนไม่กล้าปฏิเสธ ใจดีจนยอมคนอื่นตลอด ใจดีจนลืมตัวเอง และเพราะคุณใจดี ชีวิตเลยให้บทเรียนกับคุณว่า ถ้าคุณไม่เลือกตัวเอง ไม่มีใครเลือกคุณ ถ้าคุณไม่รักตัวเอง ไม่มีใครรักคุณแบบที่คุณควรได้รับ ถ้าคุณไม่เห็นค่าตัวเอง คนอื่นจะมองคุณเป็นแค่เครื่องมือ ดังนั้น ช่วงดวงเปิดนี้ สิ่งแรกที่ฟ้าจะคืนให้คุณคือ ศักดิ์ศรี คุณจะเริ่มไม่ยอม คุณจะเริ่มกล้าพูด คุณจะเริ่มกล้าตัด คุณจะเริ่มกล้าถอยออกจากสิ่งที่ทำให้เหนื่อย และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความรวย เพราะคนจะรวยต้องมีพลัง ต้องมีพื้นที่ในหัวใจ ต้องมีพลังใจเหลือพอที่จะสร้างชีวิตใหม่ ถ้าคุณมัวแต่แบกคนอื่น มัวแต่ทน มัวแต่ยอม ดวงคุณจะไม่ขยับ เพราะพลังคุณถูกดูดหมด คุณลองนึกดีๆ ช่วงไหนที่ชีวิตคุณติดที่สุด มักเป็นช่วงที่คุณอยู่กับคนผิด หรืออยู่ในที่ที่ไม่ใช่ หรือทำงานที่ทำให้คุณหมดไฟ ใช่ไหม นี่แหละคือเรื่องจริง คนลายมือกากบาท ยิ่งอยู่ผิดที่ยิ่งจน ยิ่งอยู่ผิดคนยิ่งพัง แต่พอได้อยู่ถูกที่ ถูกคน ถูกทาง ชีวิตจะพุ่งแบบติดจรวด เพราะชะตาคุณไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่ออยู่ในที่เล็ก คุณถูกสร้างมาเพื่อสิ่งใหญ่ และช่วงนี้ คือช่วงที่ฟ้ากำลังผลักคุณออกจากที่เดิม เพื่อให้คุณไปอยู่ในที่ที่คู่ควรกับคุณ บางคนรู้สึกเหมือนชีวิตวุ่น เหมือนทุกอย่างพังพร้อมกัน เหมือนเสียหลายอย่างพร้อมกัน เหมือนโดนทิ้งพร้อมกัน เหมือนงานพัง คนพัง เงินพัง อย่าเพิ่งคิดว่ามันคือความซวย มันคือการล้างครั้งใหญ่ จำไว้ ก่อนจะได้ของใหม่ ฟ้าจะเอาของเก่าออกไปก่อนเสมอ ก่อนจะได้ชีวิตใหม่ ฟ้าจะทำให้คุณไม่อยากอยู่ในชีวิตเก่าอีกต่อไป ก่อนจะได้โชคใหญ่ ฟ้าจะทำให้คุณไม่เหลือทางเลือก นอกจากต้องเปลี่ยน และนี่คือสิ่งที่คนลายมือกากบาทต้องรู้มากที่สุด เมื่อดวงเปิด คุณต้องเลือกให้เป็น เลือกงาน เลือกคน เลือกทาง เลือกอนาคต อย่ากลับไปเลือกแบบเดิม อย่ากลับไปทนแบบเดิม อย่ากลับไปอยู่กับคนที่ทำให้คุณเหนื่อย อย่ากลับไปอยู่ในที่ที่ดูดพลังคุณ เพราะทุกครั้งที่คุณกลับไป ดวงจะปิด แล้วคุณจะต้องเริ่มใหม่อีก ฉันไม่ได้พูดให้กลัวนะ แต่พูดให้คุณรู้ว่า จังหวะนี้มันสำคัญ มันคือจังหวะชะตาพลิกของคนลายมือกากบาทจริงๆ และฉันจะบอกคุณอีกอย่างหนึ่ง เป็นความลับที่คนทั่วไปไม่รู้ คนลายมือกากบาท มักจะมีโชคแบบฟ้ากำหนด คือโชคที่มาในรูปแบบการเปลี่ยนแปลงใหญ่ เช่น ได้ย้ายงานแล้วชีวิตดี ได้ย้ายบ้านแล้วเงินเข้า ได้ย้ายเมืองแล้วเริ่มรวย ได้เริ่มทำออนไลน์แล้วปัง ได้เจอคนใหม่แล้วเปิดทาง ได้ตัดคนเก่าแล้วชีวิตโล่ง โชคของคุณไม่ใช่โชคแบบได้ฟรีเฉยๆ แต่เป็นโชคแบบเปลี่ยนระบบชีวิตแล้วรวย และเมื่อมันเริ่มมา มันจะมาแบบต่อเนื่อง เหมือนโดมิโน ก้อนแรกมาแล้ว ก้อนต่อไปจะตามมาเอง เพราะฉะนั้น ถ้าในช่วงนี้คุณเจอโอกาสเล็กๆ อย่าดูถูกมัน โอกาสเล็กๆ นั่นแหละ จะพาคุณไปหาเงินก้อนใหญ่ บางคนรวยจากการเริ่มถ่ายคลิป บางคนรวยจากการเริ่มขายของ บางคนรวยจากการเริ่มรับงาน บางคนรวยจากการเริ่มโพสต์ บางคนรวยจากการเริ่มพูดในสิ่งที่ตัวเองเก่ง แต่จุดเริ่มต้นมันเล็กมาก เล็กจนคุณคิดว่าไม่สำคัญ แต่คนที่ได้ไปต่อคือคนที่ไม่ดูถูกจุดเริ่มต้น คนลายมือกากบาท ถ้าเริ่มถูกทาง คุณจะกลายเป็นคนที่หาเงินเก่งมาก เก่งจนคุณเองยังตกใจ แล้วสิ่งที่ฉันอยากเตือนคุณคือ ช่วงดวงเปิด อย่าให้ใครมาดับไฟ บางคนจะเริ่มเข้ามาหาคุณ เพื่อดูว่าคุณจะไปได้ไกลแค่ไหน บางคนเข้ามาหวังดี แต่บางคนเข้ามาเพื่อดูถูก เพื่อทำให้คุณลังเล เพื่อทำให้คุณกลับไปเป็นคนเดิม คุณอย่าตอบโต้เยอะ อย่าเสียพลัง แค่ทำเงียบๆ แล้วเอาผลลัพธ์ไปวางบนโต๊ะ เพราะสำหรับคนลายมือกากบาท ผลลัพธ์คือคำตอบที่แรงที่สุด คนจะเชื่อคุณก็ต่อเมื่อคุณสำเร็จ ไม่ใช่ตอนที่คุณอธิบาย ดังนั้น ตั้งแต่นี้ไปทำให้เงียบ รวยให้เงียบ ปังให้เงียบ แล้ววันหนึ่ง เขาจะพูดถึงคุณเอง และก่อนที่ฉันจะจบ ฉันอยากให้คุณรู้เรื่องหนึ่งที่สำคัญมากที่สุดของคนลายมือกากบาท คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อขอ แต่เกิดมาเพื่อรับคืน รับคืนจากความเหนื่อย รับคืนจากน้ำตา รับคืนจากความพยายาม รับคืนจากความอดทนที่คุณทำมา ทุกอย่างที่คุณเคยคิดว่าศูนย์เปล่า มันไม่ได้ศูนย์เปล่าเลย มันกำลังจะกลับมาหาคุณในรูปแบบที่ใหญ่กว่าเดิม และสิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้ ไม่ใช่วิ่งไล่โชคจนเหนื่อย แต่คือเชื่อในตัวเองอีกครั้ง ยืนยันกับตัวเองอีกครั้งว่า คุณคู่ควร คืนนี้ก่อนนอน ฉันอยากให้คุณพูดประโยคนี้สามครั้ง พูดกับตัวเอง พูดกับฝ่ามือที่มีกากบาท ฉันพร้อมรับความร่ำรวยแล้ว ฉันพร้อมรับโชคของฉันแล้ว ฉันพร้อมเปลี่ยนชีวิตแล้ว แค่นี้พอ แล้วพรุ่งนี้เช้า คุณจะตื่นมาแบบรู้สึกต่าง รู้สึกว่าหัวใจเบา รู้สึกว่ามีแรง รู้สึกว่าคิดอะไรชัดขึ้น และจากนั้นเรื่องดีๆ จะเริ่มมาเอง สุดท้ายนี้ ถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ และคุณยังฟังมาถึงตรงนี้ พิมพ์คำว่ารับไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นการยืนยันกับตัวเองว่า คุณจะไม่ถอย คุณจะไม่ยอมแพ้ และคุณจะไม่กลับไปเป็นคนเดิมอีกแล้ว เพราะดวงคุณกำลังเปิด และชีวิตคุณกำลังจะเปลี่ยน แบบที่คนทั้งบ้าน ทั้งชีวิต ทั้งโลกของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
และนี่คือเหตุผลจริง ๆ ว่าทำไมคนมีกากบาทถึงถูกเลือก แต่ไม่ใช่ทุกคนจะไปถึงปลายทาง มีความจริงข้อหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครกล้าพูดตรงๆ คือ คนมีกากบาทไม่ได้ถูกเลือกให้สบาย แต่ถูกเลือกให้เปลี่ยนชะตา และการเปลี่ยนชะตาไม่เคยเกิดกับคนที่ใช้ชีวิตแบบเดิม คิดแบบเดิม และมองตัวเองแบบเดิม ฟังให้ดีนะ เหตุผลที่คุณต้องเจอความล่าช้า ต้องเจอการผิดหวังซ้ำๆ ต้องเจอการเริ่มใหม่หลายรอบ ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่งพอ แต่เพราะถ้าคุณได้ทุกอย่างเร็วเกินไป คุณจะไม่รู้คุณค่าของพลังที่มีอยู่ คนมีกากบาทมักตื่นช้ากว่าคนอื่น แต่พอตื่นแล้วจะไปได้ไกลกว่าที่ใครคิด ลองสังเกตชีวิตตัวเองดู คุณอาจไม่ได้ดังตั้งแต่อายุน้อย ไม่ได้รวยเร็ว ไม่ได้มีคนหนุนหลังแรง แต่คุณจะมีจังหวะที่ชีวิตพุ่งขึ้นแบบคนรอบข้างงงไปหมด และจังหวะนั้นจะมาแค่ครั้งเดียว หรือไม่กี่ครั้งในชีวิต ปัญหาคือ คนมีกากบาทมักลังเลในจังหวะสำคัญ เพราะกลัวผิด กลัวพลาด กลัวเสียหน้า กลัวเริ่มใหม่ คุณเคยไหม มีโอกาสบางอย่างเข้ามา แต่คุณคิดว่ายังไม่พร้อม มีความคิดหนึ่งในหัว แต่คุณไม่กล้าลงมือ มีคนชวนทำอะไร แต่คุณปฏิเสธ แล้วมารู้ทีหลังว่า นั่นคือโอกาสทอง ถ้าเคย นี่คือรูปแบบชีวิตของคนมีกากบาทแทบทุกคน สัญญาณลับที่บอกว่ารอบนี้ต้องคว้าแล้ว คนมีกากบาทจะมีสัญญาณเฉพาะก่อนดวงเปิดใหญ่ ถ้าช่วงนี้คุณเริ่มรู้สึกว่าเหนื่อยแบบไม่อยากทนอีกแล้ว ใจมันบอกว่าต้องเปลี่ยน คุณเริ่มไม่กลัวเสียอะไรเท่ากลัวเสียโอกาส คุณดูคลิปแนวนี้แล้วไม่รู้สึกต่อต้าน แต่กลับฟังจนจบ นี่แปลว่า คุณกำลังเข้าใกล้จุดตัดสินใจที่สำคัญที่สุดในชีวิต ทำไมคลิปนี้ถึงมาเจอคุณตอนนี้ ไม่มีคำว่าบังเอิญสำหรับคนมีกากบาท ทุกอย่างมาตอนที่คุณพร้อมจะฟัง บางคนดูคลิปนี้แล้วแค่รู้สึกเฉยๆ แต่บางคนดูแล้วใจเต้น เงียบ แล้วรู้สึกเหมือนมีใครพูดกับเขาโดยตรง ถ้าคุณเป็นแบบหลัง คุณคือคนที่คลิปนี้กำลังเลือก สิ่งที่คนมีกากบาทต้องเลิกทำถ้าอยากดวงเปิด ฟังตรงนี้ให้ดี เพราะนี่คือกับดักใหญ่ เลิกคิดว่าเรายังไม่ถึงเวลา เลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เลิกดูถูกความรู้สึกตัวเอง เลิกเลื่อนผ่านสิ่งที่สะกิดใจ เพราะทุกครั้งที่คุณเลื่อนผ่าน คุณกำลังบอกชีวิตว่า ฉันยังไม่กล้ารับสิ่งที่ใหญ่กว่านี้ แล้วต้องเริ่มยังไง ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งก้อน ไม่ต้องเสี่ยงแบบบ้าบิ่น แต่เริ่มจากสามอย่างนี้ ยอมรับว่าตัวเองไม่ธรรมดา ฟังสัญญาณมากกว่าคำคน ลงมือก่อนความมั่นใจจะมา ความมั่นใจจะไม่มาก่อนการลงมือ แต่มาหลังจากคุณกล้าก้าวแรก ข้อความสุดท้ายถึงคนมีกากบาท ถ้าคุณอ่านหรือฟังมาถึงตรงนี้ ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ใช่คนที่ชีวิตพัง คุณคือคนที่ชีวิตกำลังจะพลิก และจำประโยคนี้ให้ขึ้นใจ โอกาสใหญ่ไม่เคยเคาะประตูเสียงดัง มันมาเงียบๆ เหมือนคลิปนี้ ที่คุณเกือบจะเลื่อนผ่าน ถ้าคุณไม่เลื่อน ถ้าคุณดูจนจบ ถ้าคุณรู้สึกบางอย่างในใจ ขอให้พิมพ์คำว่า ฉันพร้อมแล้ว ไม่ใช่เพื่อใคร แต่เพื่อยืนยันกับตัวเองว่า รอบนี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้ชีวิตผ่านฉันไปอีก